อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยถือเป็นภาคส่วนสำคัญที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศในแต่ละปี หลายพื้นที่ที่เป็นเหมือนศูนย์กลางการท่องเที่ยวของประเทศที่ได้รับความนิยม ก็กำลังเตรียมความพร้อมต้อนรับการไหลบ่าของนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางเข้ามาเมื่อมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี อย่างเป็นทางการ คุณผู้ชมครับจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับโดยบนเกาะแห่งนี้มีประชากรอาศัยอยู่ราวหนึ่งล้านคนและในแต่ละปีครับจังหวัดภูเก็ตนั้นต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติรวมกันราว สิบเอ็ด ล้านคนนะครับและตัวเลขของนักท่องเที่ยวก็คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่มีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันสิบห้า ซึ่งนำไปสู่การขยายตัวของการลงทุนและธุรกิจภาคบริการครับ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จังหวัดภูเก็ตคุณชาญชัย ดวงจิตกล่าวว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาะภูเก็ตนั้นเติบโตดีโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกาะสวรรค์แห่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวถึง เก้าล้านสี่แสนคนเติบโตขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากความมั่นคงทางการเมืองของประเทศและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเลขการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเพิ่มขึ้นเป็นเกือบ สิบเอ็ด ล้านคนเติบโตขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณชาญชัยกล่าวว่าททท.คาดว่าในปีนี้นักท่องเที่ยวจะสูงถึง สิบสอง ล้านคน โดยเผยว่าในแต่ละปีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาะภูเก็ตสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้มากกว่า สองแสน ล้านบาท ซึ่งทั้งตัวเลขนักท่องเที่ยวและรายได้นั้นคาดว่าจะเพิ่มขึ้นราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะเดียวกันคุณชาญชัยกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้ไทยบรรลุเป้าหมายการท่องเที่ยวระดับชาติที่คาดหวังว่าภาคการท่องเที่ยวจะสร้างรายได้ให้ประเทศได้ถึง สอง ล้านล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในปีเดียวกันที่จะมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเป็นทางการผู้อำนวยการสำนักงานททท.ภูเก็ตกล่าวว่าภาคการท่องเที่ยวของเกาะแห่งนี้ไม่มีความกังวล
เราคิดว่าเราก็คงขยายตัวนะครับปกติของภูเก็ตเนี่ยจริงๆตอนนี้เราเราเราก็คล้ายๆกับเปิด เอ อี ซี อยู่แล้วนะครับมี ประชากรจากเพื่อนบ้านเข้ามาทำมาหากินในพื้นที่ภูเก็ต อยู่แล้วโดยปกตินะครับเปรียบเทียบกับ จังหวัดอื่นๆภูเก็ตจะมีลักษณะของเป็น เอ อี ซี อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาคเอกชนไม่ต้องห่วงนะครับเขามีการเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของบุคลากรก็ดีนะครับภาษาก็ดีนะครับรวมทั้งที่สำคัญก็คือในเรื่องของคุณภาพของสินค้าและบริการนะครับเพื่อให้สามารถแข่งขันได้นะครับ
และด้วยศักยภาพด้านกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ภูเก็ตมีทำให้จังหวัดที่รุ่มรวยไปด้วยทรัพยากรแห่งนี้เป็นที่หมายตาของนักลงทุนคุณชาญชัยกล่าวว่าการลงทุนในจังหวัดภูเก็ตนั้นขยายตัวขึ้นโดยเฉพาะโรงแรมที่พักและกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆเช่นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการแล่นเรือสปาและความงามไปจนถึงการจัดประชุมนอกจากนี้ภาพลักษณ์ของภูเก็ตยังได้รับการกำหนดไว้ให้เป็นจุดหมายการท่องเที่ยวที่มีระดับอีกด้วย
Image ของภูเก็ตแน่นอนนะครับเป็นเรื่องของ sea sun sand นะครับหาดทรายชายทะเลนะครับแต่เราก็พยายามจะเติมในเรื่องของวิถีไทยเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตโอทาวก็ดีนะครับวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์ยกตัวอย่างเช่นงานถือศีลกินผักเนี่ยนะครับก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับงานแต่งงานในลักษณะของบาบ้ายอนย่านะครับนะครับเป็น เอกลักษณ์ของ ชาวจีนนะครับที่เข้ามาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ รวมทั้งในเรื่องของกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับเคปพันวาเรซิ่งนะครับหรือในเรื่องของ ภูเก็ตลากูน่า มาราธอนอะไรต่างๆเนี่ยกิจกรรมพวกนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมนะครับส่วน Image ของภูเก็ตก็คือ Sea Sun Sand ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานททท.ภูเก็ตเสริมว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการดำเนินการผ่านแนวคิดการสร้างรายได้แบบก้าวกระโดดด้วยวิถีไทย ดังนั้นบุคลากรในภาคการท่องเที่ยวจะได้รับการพัฒนาและเสริมทักษะด้านความเป็นไทย เพื่อให้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลก สถาปัตย์ แพทองทีมข่าว AEC Today รายงาน